ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้มีการแจกเพชรนะครับเนาะฉลอง ห้าแสน ผู้ติดตามนะครับเนาะก็มาถึงจนได้นะครับเนาะวันที่ทุกคนรอคอยและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับจะเป็น อี พี พิเศษนะครับเพราะว่าพี่จะมารีวิวในส่วนของเซิร์ฟ beta ด้วยนะครับเพราะว่าหลายคนคอมเมนต์มาเยอะเหลือเกินนะครับเนาะเพราะว่าหลายคนก็เข้าไม่ได้นะครับเนาะและหลายคนก็คอมเมนต์มานะครับว่าพี่ไหนๆผมก็เข้าไม่ได้แล้วนะครับก็คือพี่รีวิวให้ดูหน่อยละกันนะครับมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับเนาะและเซิร์ฟ Free Fire Beta มันน่าเล่นยังไงนะครับถึงได้ดาวน์โหลดกันมาเล่นถึงมีแบบว่ากุญแจเข้ามีโค้ดอะไรประมาณนี้นะครับดูเหมือนมันจะสำคัญอะไรประมาณนี้นะครับเนาะแต่ถ้าพี่บอกตรงเลยนะครับเนาะก็คือถ้าทำ YouTube เหมือนพี่นะครับเนาะมันอาจจะสำคัญนะครับเพราะว่ามันแบบว่าบอกกิจกรรมล่วงหน้านะครับเนาะเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับมันจะบอกทุกอย่างล่วงหน้าที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหน้านะครับหรือว่าเซิร์ฟที่กำลังจะเข้ามาในอาทิตย์หน้านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ถ้าทุกคนไม่ทำ YouTube นะครับก็เข้าไปใช้เพชรนะครับเนาะแบบเล่นๆแบบไม่มีหมดก็ได้นะครับเพราะว่าการโหลดก็ไม่ได้ยุ่งยากพี่สอนโหลดไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้รีวิวพร้อมการแจกเพชรนะครับส่วนการแจกเพชรจะมีในคลิปนะครับเนาะคือตรงไหนอะไรก็ติดตามด้วยแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าคลิปนะครับเนาะก็คือจะมีการแจกเพชรนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าขอบอกตามตรงเลยแล้วกันนะครับวันนี้มีการแจกเพชร ห้าพัน เพชรนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรนะครับเนาะคลิปนี้นะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มให้นะครับทุกคน พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะเต็มให้แน่นอนนะครับเนาะมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเนาะสำหรับอันแรกนะครับทุกคนก็คืออันที่แบบว่าทุกคนถามถึงนะครับเนาะว่าผมโหลดมาแล้วผมจะทำยังไงนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องคิดมากนะครับสำหรับเซิร์ฟ beta นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าตื่นมารับเพชรใช้ของให้มันหมดนะครับเนาะแล้วก็เข้าไปสำรวจกิจกรรมนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็เอาไปอวดเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับเนาะมาเดี๋ยวพี่จะใช้ให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันไม่หมดจริงๆนะครับสำหรับเพชรนะครับก็คือทุกอย่างในร้านค้านะครับเนาะใช้แค่หนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็ใช้แค่หนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็คือตัวละครตัวนี้นะครับเนาะก็ใช้แค่หนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่นะครับสามารถซื้อได้ทุกอันนะครับเนาะที่มีในร้านนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ซื้อได้ทุกอันเลยนะครับเพราะว่าทุกอย่างนะครับเนาะที่มีในร้านก็แค่หนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับทุกคนใครที่แบบว่าอยากเล่นตอนนี้นะครับยังสามารถดาวน์โหลดได้นะครับเพราะว่า เซิร์ฟยังไม่เต็มนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนดาวน์โหลดไม่เป็นหรือว่าหาโค้ดไม่เป็นนะครับไปดูคลิปเก่าพี่ได้นะครับประมาณ สองสาม วันที่แล้วนะครับเนาะพี่สอนแบบละเอียดไปแล้วนะครับทั้ง Google และ Facebook นะครับเนาะในการโหลดนะครับหรือว่าการล็อกอินนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ต้องฝากกันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ก็ซื้อประมาณนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าทุกอย่างในร้านนะครับเนาะก็คือหนึ่งเพชรทั้งหมดนะครับเนาะและตอนเย็นวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนหาเพชรเซิร์ฟ beta ไปเซิร์ฟจริงนะครับหรือว่าเป็นการถ่ายโอนเพชรนะครับเนาะเข้าเข้าเซิร์ฟจริงได้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดติดตามไว้แล้วกันนะครับคลิปตอนเย็นเดี๋ยวพี่จะมาบอกแล้วกันนะครับเอาเซิร์ฟนะครับเนาะก็คือพูดง่ายๆนะครับเอาเพชรเซิร์ฟ beta ไปใส่เซิร์ฟจริงได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะสำหรับท่าทางนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นท่าทางประมาณนี้นะครับเนาะที่เราสามารถซื้อได้นะครับเนาะซื้อได้ทุกอันเลยนะครับที่แบบว่าเราอยากซื้อนะครับเนาะเพราะว่าเราเป็น จี เอ็ม นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าไซส์เพชรยังไงก็ไม่หมดนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับโคตรดีนะครับเนาะดีกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับทุกคนสำหรับเซิร์ฟ beta นะครับก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนไม่ซีเรียสนะครับเนาะไม่ได้ทำ YouTube เหมือนพี่นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเข้ามาใช้เพชรเล่นนะครับเนาะมันสนุกจะจัดกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ซื้อได้ทุก skin ปืนนะครับสำหรับ skin ปืนนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะกล่องละหนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับก็จัดไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าโคตรสุดโคตรเท่โคตรเฟี้ยวกันไปเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเนาะก็นี่เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ได้มานะครับเนาะ skin ปืนเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนโอ้โหแล้วก็มีตัวละครตัวใหม่ด้วยนะครับเอาเป็นว่าพี่อธิบายสั้นๆแล้วกันนะครับเนาะตัวละครตัวนี้นะครับสามารถมองทะลุได้นะครับเนาะแล้วก็มีเวลา cooldown สี่สิบห้า วินะครับเนาะใครที่แบบว่าอยู่ใกล้เราในระยะห้าสิบ เมตรนะครับเนาะก็คือเราจะมองทะลุได้นะครับแต่ถ้าคนนั้นหรือว่าศัตรูนะครับก็คือย่องนะครับเนาะหรือว่าคานอยู่หมอบอยู่หรือว่านอนอยู่นะครับไม่สามารถเห็นได้นะครับแต่ถ้ายืนนะครับเนาะหลังนะครับก็คือหลังนะครับที่แบบว่ากล่องหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับมองทะลุได้ทั้งหมดนะครับในระยะห้าสิบเมตรนะครับเนาะก็คือพูดง่ายๆนะครับเนาะถ้าคนไหนไม่ย่องนะครับก็เรียกได้ว่าไม่รอดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและเวลา cooldown ก็คือโคตรเร็วเลยนะครับสี่สิบห้าวิเท่านั้นนะครับเนาะในการ cooldown นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับอันนี้นะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าพี่จะแจกวันนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมที่แบบว่าแจกเพชรฉลองครบรอบ ห้าแสน ผู้ติดตามนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะแจกตรงนี้แล้วกันนะครับถ้าคนไหนอยากได้นะครับก็ต้องมาฟังกติกาก่อนละกันนะครับก็คือก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก่อนนะครับเนาะและเอาบัตรกรีน่าไปใส่ได้เลยนะครับทุกคน บัตร Garena นะครับเนาะก็คือจะมี ห้า รางวัลนะครับรางวัลละ หนึ่งพันหกสิบ เพชรนะครับถ้าคนไหนได้ก็รับไปเลยนะครับเนาะแสดงว่าคลิปนี้จะมีผู้โชคดี ห้า คนนะครับเนาะมาเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคน นี่เลยนะครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่ก็ขึ้นบัตร Garena ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็คือถ้าอยากได้นะครับตอนนี้ก็ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับห้าใบเอาไปเลยนะครับเนาะ หนึ่งพันหกสิบ เพชรต่อใบนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าอันนี้เป็นการสลองแล้วนะครับเนาะแต่ถ้าอยากได้เพิ่มก็คอมเมนต์มาได้นะครับทุกคนแต่ถ้าคนไหนไม่ได้อย่าเพิ่งเสียใจนะครับเพราะว่าพี่แจกตลอดอยู่แล้วนะครับเนาะแต่อาจจะไม่แจกเยอะเท่านี้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะคนไหนได้ก็ดีใจด้วยล่วงหน้าละกันนะครับเนาะสำหรับบัตร Garena นะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนได้ไปนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยด้วยกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับเนาะอยากได้พี่ก็สามารถแจกให้ได้นะครับเนาะสำหรับเรื่องเพชรนะครับเนาะไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับพี่นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับพี่ก็มารีวิวกิจกรรมนะครับเนาะในส่วนของเซิร์ฟ beta นะครับแล้วก็มาบอกด้วยนะครับเนาะว่ากิจกรรมเล่นแบบไหนอะไรไงนะครับและวันนี้ก็มาแจกเพชรด้วยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเซิร์ฟจริงตอนนี้มีกิจกรรม Booyah ให้เล่นเยอะมากๆนะครับเนาะสามารถเข้าไปเล่นกันได้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับเนาะแต่สำหรับวันนี้นะครับทุกคนพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะหรือว่าคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับหรือว่าคลิปตอนเย็นวันนี้นะครับเนาะพี่จะมีการอัพอีกทีหนึ่งนะครับเนาะและเป็นคลิปที่หลายๆคนอยากได้แน่นอนนะครับเพราะว่าจะมีการแจกเพชรฟรีอีกนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย